นอกจากงานนี้ FC จะตื่นเต้นกันหนักสุดๆไปแล้วนะคะ พระนางคู่ขวัญอย่างโป๊ปธนวรรธน์และเบลล่ารานีก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตที่ล่าสุดก็ได้ปล่อยสปอตละครแรกมาแล้วทำเอาวงการบันเทิงสะเทือนสุดๆไปเลยล่ะค่ะโป๊ปเบลล่าถึงขั้นมาเช็ค feedback ว่าบรรดาอเจ้าชอบกันไหมแถมงานนี้ทั้งคู่ก็รีบขายความรักกันรัวๆเลยนะคะว่าในละครจะมีเรื่องราวสนุกๆและความแปลกใหม่ที่ทุกคนคิดถึงอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องราวความรักของพ่อฤทธิ์และแม่พุดตานค่ะ
หินตัวแรกของละครพรหมลิขิตไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะนี่แค่น้ำจิ้มแค่นั้นเองนะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีอีกเพียบเลยครับให้แฟนๆได้ดูนะครับ
ในพรหมลิขิตนะคะ แฟนๆ ก็จะได้เห็นประวัติศาสตร์ที่ต่อมาจากบุพเพสันนิวาสค่ะแล้วยังมีเรื่องของพ่อฤทธิ์แม่พุตานด้วยที่เฮ้ยเขาเป็นสายบวกกันทั้งคู่เขาจะมารักกันได้ยังไง
อืม อืม
แล้วยังมีพี่หมื่นกับการะเกดที่ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ
ใช่ มีเรื่องของอาหารด้วยนะครับแฟนๆอเจ้าเนี่ยชอบแน่นอน
พอพอพอไม่ต้องพูดเยอะแล้วค่ะเจ็บคอ แล้วมารอเจอพวกเราได้เร็วๆนี้ในพรหมลิขิตค่ะ